ฝีมือเยี่ยม แย่จริงๆ คันธนูอ่อนแรงยิงยังไงก็ไม่ตรงเป้าสักที ข้าเล่าปี่ได้ยินชื่อท่านมานานจึงบังอาจมาเยี่ยมโดยไม่ได้แจ้งล่วงหน้าหารู้ว่าท่านคือเล่าปี่แต่ไม่รู้ว่าท่านเข้ามาได้ยังไง ประตูเปิดอยู่ข้าจึงเข้ามาโดยพละการ ถ้าข้าบอกให้ออกไปสลัดท่านจะไปไหม ไป แต่จะรออยู่หน้าประตูจนกว่าท่านจะยอมให้พบ ที่นี่ไม่มีเก้าอี้เชิญไปดื่มน้ำชาในบ้านเถอะ อย่าเลย นั่งพื้นก็เหมือนกันคุยสะดวกด้วย เอา งั้น แม่ทัพฮอง ที่ข้ามาวันนี้เพื่อจะขอให้ท่านมาช่วยทำงาน หลายปีมานี้ กังฉินครองเมือง ฮ่องเต้สิ้นอำนาจ กฎหมายอ่อนแอ ที่รับกรรมคือชาวบ้านตาดำๆมากมาย เราน่ะเป็นขุนนางแห่งต้าฮั่น จะนิ่งดูดายได้เลย เอ้ย ข้าหรือก็แก่แล้วรู้สึกเหนื่อยเต็มทีจิตใจท้อแท้ ไม่อยากทำงานเพื่อหวังอะไรอีก ผิดแล้ว ชื่อท่านมีคำว่าตรง นิสัยก็เหมือนชื่อถือความซื่อสัตย์เป็นสรณะ ชื่อรองคือฮั่นเซินความหมายก็คือเกิดมาเพื่อต้าฮั่น หวังให้บ้านเมืองร่มเย็นมีแต่ความรุ่งเรือง แค่ดูจากชื่อของท่าน ก็พอรู้แล้วว่ามีอุดมการณ์ยิ่งใหญ่แค่ไหนที่สำคัญ แม้ท่านจะอายุมาก แต่ฝีมือยังล้ำเลิศองอาจกล้าหาญโดยเฉพาะเงาของท่านทำให้กวนอูเลื่อมใสนัก กล่าวชมอยู่ทุกวัน อีกอย่าง ฝีมือการยิงธนู ภายใน109ไม่เคยพลาดเป้าแม้แต่เตียวหุยและจูล่งยังไม่อาจเทียบท่านได้ <laughs> แหม ท่านแม่ทัพ ไม่เพียงเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวเตียงสายังเป็นเสาหลักของบ้านเมืองอีกด้วย แหมท่านเล่าปี่ชมเกินไปแล้วมั้ง แม่ทัพฮอง บ้านเมืองวิกฤตเช่นนี้ มีแต่ผู้กล้าอย่างท่านเท่านั้นที่จะกอบกู้ศรัทธาคืนมาได้ที่ข้ามาเนี่ย เพื่อจะขอร้องท่านให้มาช่วยทำงานหน่อย